สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่รักการถ่ายภาพเคลื่อนไหว ภาพยนตร์ ภาพนิ่งนะครับที่ต้องการย้อมโทนสวยๆนะครับผ่าน อาร์ จี บี แอล อี ดี วันนี้นะครับพี่นันมีสินค้าใหม่ล่าสุดจาก NanLite นั่นก็คือ Pavotube ทู นะครับ หก ซี ตัวนี้นะครับซึ่งเราจะมา Unbox แล้วก็มาคุยเรื่องสเปคกัน ติดตามชมนะครับ ในปัจจุบันมีอุปกรณ์ให้ความสว่างที่เป็นไฟขนาดเล็กพกพาสะดวก หรือที่เรียกว่า อาร์ จี บี แอล อี ดี ให้ซื้อหามากมายครับมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Aputure เอ็ม ซี หรือแม้แต่ยี่ห้อของ Sunway Photo รุ่น เอฟ แอล เจ็ดสิบ อาร์ จี บี ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ ซึ่งแต่ละรุ่นนั้นก็จะมีจุดเด่น มีจุดด้อยแตกต่างกันไป ในวันนี้ครับ ผมมีไฟ อาร์ จี บี แอล อี ดี รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีความล้ำ ราคาไม่แพง เปี่ยมประสิทธิภาพมานำเสนอ สินค้าตัวใหม่ตัวนี้นะครับของ NanLite นั่นก็คือรุ่น Pavo Tube ทู นะครับ หก ซี ซึ่งถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการความสว่างในงานถ่ายภาพนิ่ง วิดีโอ ภาพยนตร์ หรือแม้แต่การจัดรายการไลฟ์ ในเบื้องต้นนะครับ ยี่ห้อ NanLite นั้นเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางสำหรับอุปกรณ์ให้ความสว่าง ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟแฟลชไฟต่อเนื่องนะครับ หรืออุปกรณ์พวก อาร์ จี บี แอล อี ดี ซึ่ง NanLite นั้นนะครับเป็นแบรนด์จากประเทศจีน แต่คุณภาพของสินค้านั้นเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางครับสำหรับ NanLite Pavo Tube ทู หก ซี นั้นนะครับ ถือว่าเป็นภาคเสริมนะครับที่ต่อจากรุ่นพี่อย่างเช่น PavoTube สิบห้า ซี แล้วก็ สามสิบ ซี ทั้งสองรุ่นนั้นให้กำลังไฟ สิบหก วัตต์ และก็ สามสิบสอง วัตต์ตามลำดับ PavoTube สิบห้า ซี นั้นมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ ขณะที่ PavoTube สามสิบ ซี นั้นมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร หนักประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ทั้งสองตัวทั้ง สิบห้า ซี และ สามสิบ ซี เป็นที่ยอมรับในวงการภาพยนตร์และการถ่ายภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวเป็นอย่างมากในต่างประเทศโดยทั้งสองรุ่นนั้นให้ความกว้างของอุณหภูมิสีตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย จนถึง หกพันห้าร้อย องศาเคลวิน แต่ด้วยขนาดและก็ความยาวที่ค่อนข้างมากพกพาไม่สะดวก ทาง NanLite นะครับจึงได้ออกรุ่นใหม่ก็คือเป็น PavoTube ทู นะครับให้ codename เป็น หก ซี เพื่อเน้นในเรื่องของความสะดวกในการพกพา แต่ยังเปลี่ยนประสิทธิภาพของคุณภาพแสงนะครับและการปรับแต่งสีได้ตามจินตนาการของผู้ใช้ อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox ตัว NanLite PavoTube ทู พร้อมๆกัน สำหรับ PavoTube ทู หก ซี นั้นขนาดประมาณไฟฉายนะครับ หนึ่งแท่ง เมื่อเราเปิดกล่องออกมา ข้างในนั้นนะครับนะจะมีพลาสติกในการเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ในชุดเดียวกัน ในกล่องนะครับจะประกอบไปด้วย มีถุงนะครับ สาย ยู เอส บี ซี มีสายรัดข้อมือ นะแล้วก็ตัวนี้ครับ อันนี้แหละคือ PavoTube ทู หก ซี ครับ ขนาดรูปร่างนะครับ น้ำหนักต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเบา อันนี้คือแผ่นแผ่นเหล็กนะครับเนี่ยนะครับ เราสามารถนำไปติดจุดต่างๆได้เพื่อให้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยติดเป็นแม่เหล็กนะครับ ที่เป็นเหลี่ยมๆเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กหมดเลยนะครับเนี่ยฝั่งนี้นะครับ ขนาดค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักเบามาก ในส่วนของหัวท้ายเนี่ยจะมีข้อต่อนะครับรูสำหรับการต่อ อาจจะเป็นการหมุนเข้ากับขาตั้งกล้อง นะครับ หรือแม้แต่จะมีตัวต่อเสริมในภายหลังที่จะเอา PavoTube ทู แต่ละตัวนั้น มาต่อกันเพื่อให้ยาวขึ้นนะครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ มีปุ่มโหมดนะครับ โหมดสวิตช์เปิดปิดต่างๆอ่ะผมลองเปิดดู ต้องกดแช่นะครับ อ่ะนะครับ อ่ะนี่แหละนะ เปิดค่อนข้างสว่างทีเดียวนะครับ ไฟที่เปิดอยู่ตอนนี้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โหสว่าง สว่างมากเลย นี่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะกดปลดบวกนะครับ ไล่ไปเรื่อยนี่คือบวกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับลดลงมา ความสว่างหรือความเข้มของแสงนั้นลดลงได้ตั้งแต่ ศูนย์ นะครับ นี่คือ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสเปคเคลว่าที่ความสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นสามารถใช้งานต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ที่ผมเห็นนะครับคือ ศูนย์จุดแปด ชั่วโมงนะ แต่แบตเตอรี่ไม่เต็มนะครับ ถ้าเต็มเนี่ยก็น่าจะใช้ได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆ นอกจากนี้เราสามารถที่จะพลิกเปลี่ยนโหมดได้นะครับ อันนี้คือโหมด เอช เอช แอล นะครับ ก็คือความสว่างนะครับ Lightness ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ Hue ค่าสีนะครับ เช่นเราสวิตช์มานี่นะครับ ค่าสีเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ เห็นไหมฮะ ในส่วนของ เอช เอช แอล นั้นนะครับ มีในส่วนของ Hue ก็คือตัวเนื้อสี S Saturation แล้วก็ L คือ Lightness ความสว่างนะครับ โดยที่ Saturation นั้นเราลดได้ตั้งแต่นะครับ ศูนย์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ Saturation นะครับ Hue นั้นตั้งแต่ ศูนย์ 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 ถึง สามหกศูนย์ แล้วก็ Lightness ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน นอกจากนี้นะครับ นี่คือโหมด Special Effect นะครับ มีทั้งหมด สิบห้า โหมดด้วยกัน เห็นไหม อันนี้คือเป็นโหมดแบบ ไล่นะครับ Hue Loop ก็คือหมุนเนื้อสีไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการย้อมโทนแม้ย้อมย้อมโทนผ่านโหมด เอช เอช แอล นะครับ อันนี้เราจะเป็นความสว่างนะครับ ความเข้มความสว่างของแสงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน แล้วเราสามารถที่จะปรับตัว hue หรือเนื้อสีนะครับ เนื้อของสีเนี่ยไปจนครบรอบเลย ต้องการสีอะไรก็ได้หมด อันนี้สีแดงนะครับ เราลองปรับเล่นดู ผมไม่ค่อยอยากมองตรงเลยแสบตา นะครับ นี่ก็ถือว่าเออใช้งานได้เลยนะครับ ในแง่ของการนำไปอาจจะไปวางไว้ไปซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ สว่าง คือแล้วมันอีกอันนึงมันไม่ได้เป็นแท่งด้วยอ่ะ มันไม่ได้เป็นแท่งๆแบบกับเหมือนกับ Future เอ็ม ซี ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หรือตัว Sunray Photo เอฟ แอล เจ็ดสิบ อาร์ จี บี ตัวนั้นก็จะเป็นแบบแท่งๆเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกัน แต่นี้มันออกเป็นแนวยาวเหมือนกับหลอดไฟนีออนครับทำให้ในแง่ของการวางเพื่อย้อมโทนเนี่ยนะมันผมรู้สึกว่าทิศทางของแสงนะครับ นะครับมันมันสว่างมันกว้างกว่า ซึ่ง หก ซี นี้ มีจุดเด่นที่สำคัญอยู่หลากหลายประการครับ PavoTube ทู นะครับมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากๆนะครับ ทำให้ในส่วนของการพกพาเพื่อไปใช้งานนอกสถานที่นั้นทำได้ง่ายมากๆเพียงแค่เราพกตัวนี้นะครับจัดใส่เป้ซอกไหนมุมไหนเนี่ยมันมันขนาดเท่ากับล่มอ่ะหรือกระบอกไฟฉายแค่หนึ่งกระบอกเท่านั้นเอง หนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ หก ซี นั้นให้เราสามารถปรับแต่งเฉดสีได้ตามจินตนาการเลยครับปรับแต่งผ่าน เอช เอส แอล นะครับ Hue Saturation Lightness ได้แบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะครับสูงสุดถึง สามหมื่นหกพัน เฉดสีด้วยกันโดยแสงที่ได้จาก หก ซี เป็นแสงที่นุ่มนะครับต่อเนื่องหรือที่เรียกว่าเป็นลักษณะของ soft light แสงไม่โดดเฉดสีสวยงาม ผมรู้สึกได้เลยว่า PavoTube ทู หก ซี นี้นะครับมันเป็นไฟ อาร์ จี บี แอล อี ดี ที่ให้แสงที่ค่อนข้างนุ่มแบบ soft light โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมใดๆในการปรับแต่งความเข้มแสงของ หก ซี นั้น สามารถปรับแต่งได้อย่างละเอียดครับตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าความสว่างที่ระยะ สามสิบ เซนติเมตรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ลักซ์ครับก็ถือว่าค่อนข้างสว่างนะครับเมื่อเทียบกับขนาดของมันผมลองความสว่างของตัว PavoTube ทู หก ซี นะครับที่ความสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เลยนะครับนี่คือความสว่างที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสว่างมาก ค่าสีมาตรฐานมีความแม่นยำถูกต้องสีไม่เพี้ยนครับมีค่า ซี ไอ มากกว่า เก้าสิบห้า และค่า ที แอล ซี ไอ มากกว่า เก้าสิบเจ็ด จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการความถูกต้องของสีหรือ ซีเรียส ในเรื่องความถูกต้องของสี เช่นการถ่ายภาพพวกแพคเกจจิ้ง การถ่ายภาพยนตร์ การถ่ายภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ หก ซี ยังเก่งกว่ารุ่นพี่คือ สิบห้า ซี และ สามสิบ ซี ในเรื่องของความกว้างอุณหภูมิของสี ซึ่งสามารถให้ความกว้างได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย องศาเคลวิน จนถึง เจ็ดพันห้าร้อย องศาเคลวินครับ แล้วเรายังสามารถเติมเฉดสีม่วง เฉดสีเขียวบวกลบเข้าไปได้อีก นะทำให้ในแง่ของการทำงานเนี่ย มันสามารถที่จะได้เฉดสีกว้างครอบคลุมตามที่เราต้องการ หก ซี นั้นมีแบตเตอรี่ในตัวครับ ซึ่งมีความจุประมาณ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์หรือเทียบเท่ากับแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ตามสเปคเขียนว่าเราสามารถใช้งานที่ความสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเนื่องได้นานถึง หนึ่ง ชั่วโมง และถ้าเราปรับลดความสว่างลงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว หก ซี นั้นมี ยู เอส บี Type C เพื่อใช้ในการสื่อสาร อัปเดตเฟิร์มแวร์ รวมถึงการชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม หนึ่ง ครั้งนั้นใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เราสามารถควบคุมการทำงานของ หก ซี ไม่ว่าจะเป็นการปรับความสว่าง อุณหภูมิสี การปรับ Special Effect นะครับ แบบระยะไกล หรือ Wireless ได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันของ NanLite ได้โดยตรง สิ่งพิเศษเพิ่มเติมครับ PavoTube ทู หก ซี นั้นมี Special Effect ใส่เข้ามาได้อีก สิบห้า รูปแบบ เช่นแสงแฟลชจากการถ่ายภาพ แสงเทียน แสงกองไฟ แสงงานปาร์ตี้ แสงไซเรน แสงฟ้าแลบ โอ้โห แบบมีมากมายให้เลือกสรรนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นอื่นๆที่ผมเห็นนะครับ อย่างเช่น ตัว Aputure เอ็ม ซี นั้นมีประมาณ เก้า รูปแบบนะครับ หรือแม้แต่ Sunway Photo เอฟ แอล เจ็ดสิบ อาร์ จี บี นั้นมีประมาณ ห้า หรือ หก รูปแบบนี้แหละ การออกแบบ Pavo Tube ทู หก ซี นั้นนะครับ หัวท้ายเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมและเป็นแม่เหล็กด้วย ทำให้เราสามารถที่จะนำเอา Pavo Tube ทู หก ซี ไปติดตั้งในจุดต่างๆ ที่เป็นเหล็กเนี่ยติดเข้าไปเลยนะครับ เป็นแม่เหล็กดูดติดปุ๊บเลย หรือแม้แต่นะครับจุดไหนที่เราสามารถที่จะแปะแผ่นนะมันจะมีแผ่นเหล็กแถมมาให้ในกล่องด้วย สามารถนำไปวางเอาไว้นะครับ แปะเสร็จปั๊บก็เอาเจ้า หก ซี เนี่ยวางแปะลงไปได้เลยทำให้เราสะดวกในการติดตั้งสร้างสรรค์แสงให้กับงานวิดีโอในรูปแบบต่างๆ อ่าทีนี้นะครับเราลองมาดูว่า preset สิบห้า รูปแบบของแสงนะครับที่ทาง PavoTube ทู หก ซี นั้นจัดมาให้เราจะเป็นยังไงกันบ้าง รูปแบบแรกนั้นนะครับ Hue Hue Flash ตัวนี้นะครับ Hue Flash รูปแบบที่สอง ซี ซี ที Pulse นะครับ รูปแบบที่สาม Hue Pulse ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนสีตัว H Hue ของเนื้อสีเนี่ยเปลี่ยนได้ทุกรูปทุกสีต้องการเลย Storm นะครับรูปแบบที่สี่ เห็นไหมครับ เหมือนกับฝนฟ้าคะนอง เป็นไง โอเคไหม ผมก็โอเคนะ เหมือนดีอะนะครับ รูปแบบถัดไปนะครับ Police Car นะครับไซเรนรถตำรวจ มีวอลมีวอลเนี่ยครับ อันนี้เป็นโหมดลักษณะของแบบทีวีนะ เหมือนกับเรานั่งดูโทรทัศน์อยู่ เนี่ยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ปรับความสว่างของเจ้า ซี หก นะ มันมันสามารถที่จะปรับความเข้มของแสงความสว่างต่างๆได้อีกนะครับ ถัดมานะครับ Paparazzi ก็คือการถ่ายภาพแฟลชเหมือนกับมีคนถ่ายภาพเราเยอะๆนะครับ โหมดต่อไปนะครับ Disco นะมันก็จะมีรูปแบบสีต่างๆ สามารถที่จะปรับ dim ได้ด้วยนะครับ ปรับสีปรับอะไรต่างๆ เพิ่มเติม โหมดถัดมานะครับ หลอดไฟแบบกระพริบกระพริบอะ bad bulb อืมเนี่ยนะครับ หลอดไฟแบบมันเหมือนเหมือนกับหนังอาชญากรรมหนังสยองขวัญนะครับ ที่มีหลอดไฟที่มันเปิดเปิดติดติดดับดับนะโหมดนี้นะครับ โหมดพลุจุดตุ้มตุ้มนะครับ explosion โหมดแบบการระเบิด บุ้มนะครับตูมตามตูมตามนะเราต้องการมีเอฟเฟกต์แสงแบบนี้ก็อยู่ในนี้มีให้เสร็จสรรพเลย welding อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โหมดแบบไฟกระพริบกระพริบอย่างนี้ ไม่แน่ใจคือจัดมาให้เยอะมากจนไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะ ผมไม่ใช่สายวิดีโอด้วยแหละ แต่ถ้าสมมติคนที่ต้องการ Special Effect ไม่ต้องไปนั่ง create preset เองนะครับ อันนี้มีให้ใช้อย่างจุใจนะ Hue Loop นะครับ อันนี้ก็ Hue Loop เนี่ยหมายว่ามันจะเปลี่ยนสีนะครับของแสงไปเรื่อยๆ จนครบวงล้อแล้วก็กลับมาใหม่เป็น Hue Loop นะครับโอ้มีเยอะมาก สิบห้า สิบห้า รูปแบบด้วยกันน่ะนะที่เหลือเนี่ยขออนุญาตละกันนะครับ สำหรับข้อเสียของ PavoTube ทู หก ซี นะครับ จุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือผมรู้สึกว่าแบตเตอรี่ที่ให้มากับตัว หก ซี นั้นน้อยไปหน่อย มีความจุเพียง สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ จริงๆ อยากจะให้มีความจุสักประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เพื่อการใช้งานที่ยาวนาน แต่ยังไงก็ตามการใช้งานของ หก ซี นั้นเรายังสามารถที่จะต่อ power bank นะครับ เข้าไปเพื่อจะยืดระยะเวลาในการใช้งาน รวมจนถึง Nanlite นั้นได้ออกอุปกรณ์เสริมครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่ handle นะครับ ที่จะมีการหมุนต่อเข้าไปยังขั้วด้านหลังหัวท้ายนี่แหละนะครับ เพื่อเพิ่มความจุของแบตเตอรี่เข้าไปอีกหนึ่งเท่าตัว นั่นคือจากเดิมมีอยู่ สองพันสองร้อย นะครับ ตัวแบตเตอรี่ handle เนี่ยใส่เข้าไปก็จะทำให้ภาพรวมของแบตเตอรี่นั้นอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานเต็มกำลังนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมง อุปกรณ์เสริมของ NanLite PavoTube ทู หก ซี นั้นมีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นซองกันน้ำลึกได้ถึงประมาณ ยี่สิบ เมตร แบตเตอรี่ handle นะครับที่มีความจุอีกประมาณ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์บาน door และ grid นะครับซึ่งจะเป็น box สำหรับใส่เข้าไปเพื่อควบคุมทิศทางแสงได้มากขึ้น และยังมีข่าวว่าจะมีการออกแบบตัวจับยึดนะครับตัวต่อการจับเป็นแผงของไฟต่างๆ เพิ่มเติมในอนาคต ซึ่งปัจจุบันนะครับในเรื่องของราคาและวันจัดจำหน่ายสำหรับอุปกรณ์เสริมนะยังไม่มีข่าวออกมานะครับ แต่คิดว่าเร็วๆนี้นี่แหละภายในเดือนพฤษภาหรือมิถุนายนที่จะถึงนี้สำหรับ NanLite PavoTube ทู หก ซี นำเข้าและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่เพียงผู้เดียวโดยบริษัท Camera Maker จำกัดชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยชุดหนึ่งราคาจำหน่ายตอนนี้นะครับอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งบริษัท Camera Maker นั้นจะดูแลอย่างครบวงจรถึงเรื่องของบริการหลังการขาย การสั่งซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดตามข่าวสาร แวะเยี่ยมชมเว็บไซต์ หรือโทรศัพท์ไปที่ฮอตไลน์แล้วก็ติดต่อข้อมูลผ่านไลน์นะครับ ที่ผมจะให้ข้อมูลด้านล่างนี้ ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามชม และก็ขอขอบพระคุณบริษัท Camera Maker ที่ส่งนะครับ NanLite PavoTube ทู หก ซี ตัวนี้นะครับ มาให้ Unbox แล้วก็ทำมินิรีวิว พบกันใหม่ในคราวหน้า ขอบคุณครับ